สำหรับฉันแล้วของมีค่าทุกอย่างก็ที่ไหวเวียนอยู่ในตลาดคือแหล่งสินค้าของฉันยังไงล่ะ ต้องใส่ใจกับการเคลื่อนไหวของสมบัติพวกนั้นอยู่ตลอดเวลาถึงจะมีธุรกิจให้ทำมากขนาดนี้นะ เหนื่อย ยังไม่ถึง10ประโยคเลยเนี่ย ไอเดโมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Kandaji นาโนเกมเมอร์กับผมคานดัสมานะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact กันเช่นเดิมอย่ามัวรอช้าไปรู้กันต่อเลยดีกว่าครับ เอาละครับผมต่อจากคราวที่แล้วนะครับผมเราซื้อการค้ากับโดลี่เรียบร้อยนะเราก็จะไปหาพี่อะไรนะ พี่อันทัมนะครับผม โอเคไปกัน
来たか。
พวกเธอมาแล้วเหรอ
君たちのその表情、
ดูท่าทางของพวกเธอแล้ว
どうやら成し遂げた。
คงจะทำงานสำเร็จแล้วสินะ
うわあ、
ไอ้ที่นี่มีคนจากสถาบันอยู่ไม่น้อยเลยอ่ะทำไมเธอถึงเลือกสถานที่นัดพบเป็นแบบนี้อะไรเนี่ยฮะ
こんなとこにしたんだ。
そもそもウィカラ大正宿は教令院の管理下。
เดิมทีที่นี่น่ะก็เป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้การดูแลของทางสถาบันอยู่แล้ว
教令院の者がここで働いているのは当たり前のことだ。
แน่นอน ว่าต้องมีคนทางสถาบันทำงานอยู่ที่นี่
俺がオドモス港に来たのも
ฉันใช้มาจากการงานที่นี่เพื่อเป็นข้ออ้างบังหน้า
ここの公務を処理するため。
อ๋อ
本当に大胆な。
ง่าไม่เบาเลยนะเนี่ยฮะ
そんなに緊張する必要はない。
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ
ここの人は
คนที่นี่ไม่สนใจเรื่องที่พวกเราพูดหรอก
俺たちの話題に興味がないからな。
แล้วเจ้าหน้าที่มาตาก็มีทางมาที่นี่ด้วย
ここにメカマトラは来ない。
เอาละ ลองบอกมาสิว่าพวกเธอเจอโดลีได้ยังไง ก็เฮียให้แผ่นผมมาไม่ใช่เหรอ
アルハイゼン、オイラたちは頼まれた
อาไททัม
したんだ。
ในเมื่อพวกเราทำเรื่องที่เธอมอบหมายให้เสร็จแล้วอ่ะ ตอนนี้เธอก็บอกข่าวกรองเกี่ยวกับผลึกความรู้ที่หายไปของทางสถาบันให้พวกเราได้แล้วมั้ง
その前に一つ聞きたい。
แต่ก่อนหน้านั้นฉันอยากจะขอถามอะไรสักหน่อย
君たちはどうしてあのものを調べたの？
ทำไมพวกเธอถึงต้องตามหาของสิ่งนั้นด้วยล่ะ
もちろん答えなくてもいいが。
พวกเราตามหาวิธีเข้าพบเทพแห่งปรึกษานะ
そうだぞ。
อ่ะ ก็แบบว่าอยากขอวิธีพบเทพแห่งปัญญาเพื่อสอบถามเรื่องสำคัญบางอย่างอ่ะ แต่ว่าพวกเราอยู่ที่สุเมรุมาตั้งนานแล้วยังหาวิธีไม่เจอเลยอ่ะ
でも方法がなか、そしたら
ตอนนี้พวกเราได้ยินมาว่าทางสถาบันทำสิ่งของบางอย่างหายไป
してるかも。
เราของสิ่งนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าในเมื่อเป็นแบบนั้น
か待ちかって思っ
พวกเราก็เลยลองมาเสี่ยงดวงดู
それなら君たちの方請は間違っていない。
นั้นทิศทางของพวกเธอก็ไม่ผิดสินะ
この間教令院が
ไม่นานมานี้สถาบันได้ทำผลึกความรู้หนึ่งหายไปในทะเลทราย
砂漠で缶詰知識
ว่าเป็นผลึกความรู้แห่งทวยเทพ
神の缶詰知識。
ถ้าใช้มันเธอก็จะได้รับปัญญาของเทพเจ้า
神。
おお、そんな
ไอ้มีของแบบนั้นอยู่จริงด้วยแฮะ
もしそれを
ถ้าพวกเราหามันจนเจอแล้วก็จะรู้วิธีเข้าพบเทพแห่งปรึกษาหรือแม้กระทั่งเรื่องของน้องสาวเธอหรือเปล่าอ่ะ
それが本当にそれほどすごいものなのかどうか、
ของสิ่งนั้นอัศจรรย์แบบนี้ไหมฉันเองก็สงสัยมาเหมือนกัน
俺は
แต่ว่าของสิ่งนี้มีอยู่จริง
それは確かに存在していて、
และมันก็อยู่ที่นี่นี่แหละ
今は
เอ้า
どこにあるんだ？
อยู่ใกล้จังอะ อยู่ไหนอะ
それが俺たちのこれからの課題。
นั่นคือสิ่งที่เราต้องตามหาต่อจากนี้ หรือว่าเป้าหมายของนายก็คือ
否定はしない。神の缶詰知識とは一体
ก็ถูก ฉันอยากรู้ว่าผลึกความรู้แห่งทวยเทพมันคืออะไรกันแน่
興味があるし、
ฉันเลยอยากจะสืบหาให้แน่ชัด
解明したいと思っている。もちろん
แน่นอน
オルモス港のエレメント
ว่ากลุ่มเอลิเมนต์ของท่าเรือโอเมนก็จับจ้องมันอยู่เหมือนกัน ของชิ้นนี้เดิมทีมันก็เป็นของล้ำค่าอยู่แล้ว
そのもの自体がとても貴重だというだけでなく、
ไม่ว่าความรู้ที่อยู่ในนั้น
中身の知識
อาจจะนำมาซึ่งพลังและความร่ำรวยมหาศาลก็ได้
力や富をもたらし、最近いくつかの旅団が
ช่วงนี้หลายคน
そのものの帰属を争っているが、
ก็เริ่มแย่งชิงความเป็นเจ้าของสิ่งนี้กันอยู่
最終的な勝者は
ตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้ชนะหรอก
まだ決まっていないら。俺一人の財力と人脈では
ถ้าแค่กำลังทรัพย์และเส้นสายส่วนตัวฉันก็ยากที่จะสู้กับพวกเขาได้
彼らと競うのは難しい。だから
ดังนั้น
いろいろ試した
ก่อนหน้านี้ฉันเลยอยากลองหลายวิธี
俺はいくつかの旅団と
จนในที่สุดก็บรรลุข้อตกลงขั้นต้นกับหลายๆกลุ่ม
簡単な契約を結んだ。俺はこの神の缶詰知識を独占しないが、
ฉันจะไม่ครอบครองผลึกความรู้แห่งทวยเทพนี้แต่พวกเขาต้องสัญญาว่าจะให้โอกาสฉันได้ศึกษาเกี่ยวกับมัน
それを研究する機会を与えてくれると
เพราะสำหรับพวกเขาแล้ว
彼らは約束した。
การทำความเข้าใจของแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร
それを解明したが、
แต่ว่า
エルマイト旅団の中には
ในกลุ่มเอเลไมเองก็มีคนเจรจายากอยู่เหมือนกัน
条件の交渉がうまく進まない旅団もある。
เช่น คนของ Triple
アフマルの目、彼らは神の缶詰知識、
A คนพวกนี้เชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่า
スカーレット・キングの力があると信じている。
ในผลึกความรู้แห่งทวยเทพ มีพลังของราชาดีเซิร์ตอยู่
スカーレット・キングを
พวกเขาอยากได้มันเพื่อทำให้ราชาของเขานะ่ะปรากฏขึ้นมาบนโลกอีกครั้ง
させるためにそれを手に入れたいようだ。だから彼らは
และพวกเขาไม่ยอมให้คนทางสถาบันทำวิญญาณของราชาเขาต้องแปดเปื้อน
教令院のスカーレット・キングの精神を汚すことを。
เนี่ยมันมีคำเล็กๆเงี้ย มันคือคำขยายความใช่ไหม ก็ดีนะ
あいつらがお前と協力してくれないから。
พวกเขาไม่ยอมร่วมมือกับเธอ เพราะงั้นก่อนหน้านี้เธอก็เลยคอยตามรังควานพวกเขาอยู่ตลอดสินะ
そうだ。アフマルの目がすごい財力を持つとは言えない。
พวก AA น่ะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ว่าพวกเขามุ่งมั่นแน่วแน่
彼らはそれを手に入れる決意を
พวกเขาใช้กลวิธีต่างๆ ในการสะสมความมั่งคั่งเพื่อได้ทุนเพียงพอ
十分な資金を得るため、
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ
あらゆる危険な手段金をだから俺は彼らの商売を邪魔し続けることで、
ฉันเลยอยากไปยุ่งกับเรื่องธุรกิจของเขา
俺に向き合って
เพื่อบังคับให้พวกเขาจำเป็นต้องคุยกับฉัน
話をしてもらおうとし、神の缶詰知識の秘密取引は
การลักลอบแลกเปลี่ยนผลึกความรู้ของทวยเทพ
数日のうちに
คาดว่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน แต่ละกลุ่มจะเสนอราคาของกลุ่มตัวเองออกมา
旅団たちがそれぞれ入札し、
และของก็จะแอบถูกส่งมอบให้กับผู้ชนะ
己こっそり勝者に渡される。各旅団は
เพื่อปกป้องผลึกความรู้และเสี่ยง
品物の安全を守るため、
สายตาของเจ้าหน้าที่มาตรา แต่ละกลุ่มจะไม่มีการประกาศใหญ่โตว่าตัวเองเป็นผู้ชนะที่ได้รับผลึกความรู้แห่งทวยเทพมา
マハマ自分が神の缶詰知識を手に入れ、もし。
神の缶詰知識
ถ้าฉันไม่รู้ผลึกความรู้แห่งทวยเทพไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ก็จะสำเร็จข้อตกลงที่สัญญากับพวกเขาไว้ไม่ได้
情報を得るのに
หนทางที่จะได้รับข่าวกรองที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือการผ่านโดริ
も行き詰まっていた。
แต่ว่าก่อนหน้านี้ฉันใช้วิธีนั้นไม่ได้ พอตอนนี้มีพวกเธอเข้ามาร่วมด้วย สถานการณ์ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
好転した。
つまり
ซึ่งก็หมายความว่า เธอให้พวกเราไปผูกสัมพันธ์กับโดริเพื่อที่จะหาเบาะแสของผลึกความรู้ของทวยเทพใช่ไหม
探すためか？
เข้าใจถูกเนาะ
そう思ってくれていい。
ใช่แล้วล่ะ พวกเธอจะคิดแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีผลเสียกับพวกเธอสักนิด
あさって
วันมะรืนนี้ พวกเธอก็ไปหาโดริอีกทีนึงแล้วกัน
彼女
ลองขอซื้อข่าวกองที่อยู่ผลึกความรู้ของทวยเทพจากเขาดูแต่เขายังบอกไม่มีข้อมูลก็รออีก2
情報を
วันค่อยไปอีกที
俺が神の
ถ้าในอนาคตฉันได้รับโอกาสศึกษาผลึกความรู้แห่งทวยเทพมาได้อย่างราบรื่นแล้วก็
研究結果
ฉันจะเอาผลึกผลวิจัยของพวกเธอ ถือว่านี่เป็นสิ่งตอบแทน
報酬でどうだ。
ขอบคุณนะ
それではまた明後日に会おう。
ได้เลย งั้นวันมะรืนค่อยเจอกัน
アルハイゼン、ちょっと待ってくれ。
อาไททัม
実は
ที่จริงพวกเราซื้อผลึกความรู้มาอีกอันหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่รู้ใช้งานยังไงอ่ะ
君たちは
พวกเธออยากลองใช้ผลึกความรู้งั้นเหรอ ได้สิ ฉันอยากสอนวิธีการใช้งานพวกเธอเอง
だが
แต่ว่าถ้ายืนทำเรื่องแบบนี้ภายใต้สายตาของสถาบันที่จับจ้องอยู่ มันอาจจะยากไป ไปแถวชานเมืองดีกว่า ไปทำที่เงียบๆมาแหละง่ายๆโธ่ไหนชานเมืองนี่หรอ
ここにしよう。
เอาละ
買った缶詰知識
ที่นี่แหละ เอาผลึกความรู้ที่พวกเธอซื้อได้ออกมาให้ฉันดูหน่อย ซื้อมาเยอะเลย เนี่ย
片手剣の戦闘技術。
ทักษะการต่อสู้ด้วยดาบ มันคือผลึกความรู้ประเภทการต่อสู้ในชีวิตจริง
知識か。
ความรู้ประเภทนี้เจอได้ไม่บ่อยเท่าไหร่
そうあるものじゃない。
ส่วนมากจะถูกใช้โดยคนในกลุ่มเอเลไมต์เพื่อพัฒนากำลังการต่อสู้ของพวกเขา
戦闘力を
จริงเหรอเจ๋งไปเลยแฮะ ไม่แน่ว่าพวกเราอาจจะซื้อของดีก็ได้นะ
これが役に立つかどうかを知りたいのなら、
ถ้าอยากรู้ว่าของสิ่งนี้ใช้งานได้จริงไหม
状態
ฉันสามารถช่วยทดสอบสถานะในตอนที่ต่อสู้ให้เธอได้
もし君が
แต่ว่าในตอนนี้ความสามารถของเธอก็แข็งแกร่งมากอยู่แล้ว
であれば
ฉันเกรงว่ามันจะไม่ช่วยเพิ่มความสามารถสักเท่าไหร่
難しいと思うが、そうだな。
นั่นสิ
対象実験
งั้นลองทำทดสอบแบบกลุ่มควบคุมกันดีกว่า พวกเธอทำการต่อสู้2 ครั้ง โดยแบ่งเป็นก่อนและหลังใช้ผลึกความรู้อันนี้
俺はアーカーシャ
ฉันจะใช้อาคาซาเทอร์มินอลมาวัดค่าสถานะทางกายร่างกายต่างๆของเธอในระหว่างก่อนต่อสู้แล้วกัน
2回の間で出る
ส่วนเรื่องแปรด้านความแตกต่างของพลังกายในการทดสอบทั้งสองครั้ง และรวมถึงตัวแปรด้านต่างๆของจุดแข็งและจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ หรือตัวแปรอื่นๆฉันจะหักลบผลกระทบจากความต่างในการคำนวณแล้วกัน
おお。
ไอ้เธอนี่เป็นคนประเภทที่ผลการเรียนดีมากในสถาบันสินะ
成績ちょっと
แต่ฉันสงสัยอยู่นิดหน่อยอ่ะ เธอไม่น่าใช่นักเรียนประเภทที่ต้องพึ่งพาผลึกความรู้ในการจบการศึกษาที่นะ
なさそうなの。
แต่ทำไมต้องเสี่ยงอันตรายถึงการไปถูกเจ้าหน้าที่มาตาจับจ้องแล้วเข้ามายุ่งกับมันด้วยล่ะ
としてるんだ。
者の行動が理解でき
ในเวลาที่เธอไม่เข้าใจ
ほとんど
การกระทำของนักวิชาการคนใดคนหนึ่ง
好奇心で説明できる。
ส่วนมากก็จะเอาความสงสัยมาใช้อธิบายเรื่องนี้
これは定義なんだ。
มันเป็นทฤษฎีอย่างหนึ่ง
うーん。
ไอ้ดูเหมือนว่าเธอกำลังหลีกเลี่ยงการตอบคำถามอยู่นะฮะ ยังไงเนี่ยฮะ
もういいだろう。
ช่างมันเถอะ
テストを始めよ
มาเริ่มทดสอบกันดีกว่า
う。いつも通り。
โดยแค่ทำการต่อสู้ตามปกติก็พอแล้ว สู้กับตัวอะไรอ่ะ ฮัลโหล เนี่ยนะ มา จัดไปขอเวลาแป๊บหนึ่งทุกคน
今、君のアーカシャ端末と接続し、
เอาละฉันเชื่อมต่ออาคาซาเทอร์มินอลเพื่อทำการบันทึกข้อมูลแล้ว
データを記録する。では、
ขั้นต่อไปคือการใช้ผลึกความรู้อันนี้
この缶詰知識を使おう。これを手に持って、
ถือมันไว้ในมือ ฉันจะช่วยเธอเชื่อมต่อเข้ากับมัน
君がこれと接続できるよう手伝う。
หลังจากนั้นเธอก็จะใช้พลังของมันได้
そうすれば君は。
cutscene ปะ วะไม่มี cutscene หรอ ใช้ผลึกความรู้ในช่องเก็บของ อ่ะ เราใช้แล้ว เรากับช่วงวินาทีนั้น ได้เห็นร่างเงาของผู้คนมากมายต่อสู้กันด้วยดาบ ในช่วงวินาทีต่อมา ภาพเหล่านั้นก็จมสู่ความทรงจำของฉัน อ๋อ วิธีการใช้เป็นงี้เหรอ
おい、どうだった？
ไอ้ ได้รู้อะไรมั่งอะ สิ่งที่อยู่ในผนึกความรู้กลายเป็นความทรงจำ
それって役
งั้นก็หวั่นเขาว่าใช้งานได้แล้วใช่ไหม เอาละ
ならもう一回戦いに行こうか。
งั้นลองอีกรอบนึง ต่อสู้ตามปกติเหมือนเมื่อกี้ก็พอ
さっきみたいに平常では、
ตอนนี้ฉันกำลังทำการบันทึกข้อมูลอีกครั้ง
データをもう一度記録する。
アルハイゼン、どうだったんだ？
อะไรท่ามเป็นไงบ้าง
うん。君たちの買った缶詰知識は、
ผลึกความรู้ที่พวกเธอซื้อมามีส่วนช่วยในการต่อสู้จริง
確かに彼の戦闘能力を向上させたよ。
ในการต่อสู้ครั้งที่2ข้อมูลประสิทธิภาพการต่อสู้โดยรวมเพิ่มขึ้น 0.073%
2 回目の戦闘時の戦闘機能データは、1回目と比べ、
น้อยจังวะ เดี๋ยวดิ เท่าไหร่นะ 0.073 ไง
やっぱりあの悪徳商人、オイラたちを騙した。
ไอ้น้ำโมโหจะมัดเจ้าโดลี่แม่ค้าเจ้าเล่ห์นั่นหลอกพวกเราจริงๆด้วย ของอย่างนี้อย่าว่าแต่1 ล้านเลยแม้แต่100,000ยังไม่คุ้มเลย ไม่คือมันต้องหักลบจากที่เรามันเก่งอยู่แล้วด้วยดิ
そもそも彼が強い実力を持っていた場合、缶詰知識の内容では、これ以上大きく成長させられないかもしれないさ。
แน่นอนว่าผลลัพธ์แบบนี้อาจเป็นเพราะว่าความสามารถมันของเราแข็งแกร่งมากแล้ว เนื้อหาในผลึกความรู้เลยทำให้เกิดการพัฒนาอะไรไม่ได้อีก
少なくとも、
อย่างน้อยในการทดสอบครั้งนี้
今回のテストを通して、
ฉันก็ได้เข้าใจเกี่ยวกับพวกเธอมากขึ้นบ้าง
俺は君たちのことをもっと知ることが
ตอนนี้ฉันเริ่มคิดแล้วว่าการแลกเปลี่ยนกับพวกเธอเป็นสิ่งที่คุ้มค่า
君たちとの取引は、俺は
ฉันขอตัวกลับไปที่เมืองก่อนนะ
先に対象に
นี่คือโมล่าสำหรับถามข่าวกองจากโดริ
必要な連絡を待っているから。
เขาต้องการเท่าไหร่ก็ให้ไปเท่านั้นเลย
これ。
เอาว่ะ ใจป้ำเหมือนกันเว้ย เราต้องไปหาโดริอีกครั้งใช่ไหม ตอนถึงเช้าอีก2-3 วันได้หมุนแป๊บ ไว้เจอกันอีก2วันนะครับทุกคน โอเค ในที่สุดก็ถึงวันมะรืนสักที เอาละไปถามข่าวกรองผลึกความรู้จากทวยเทพโดริกันดีกว่า
あら、こっちです
ไอ้ทางนี้ทางนี้ลูกค้าทั้งสองท่าน
また早くもお会いしましたわね。
เพิ่งผ่านไปไม่นานก็มากันอีกแล้วเหรอเนี่ย ครั้งนี้ต้องการอะไรอีกราคา
缶詰知識であろうが
ไม่ว่าจะเป็นผลึกความรู้หรือว่าของอย่างอื่น ขอแค่พวกคุณบอกมาและจ่ายโมล่าวิ่งวิ่งเยอะๆ ฉันก็รับประกันเลยว่าจะหาส่งมาให้ถึงมือพวกคุณแน่นอน
ドリーは
ดอเละไม่ว่าพวกเราต้องการสิ่งของอะไรก็ได้หมดเลยใช่ไหม
あらあら、その言い方。
เอ้ยแหมแหม คุณทั้งสองคนพูดแบบนี้งั้นก็หมายความว่าผลึกความรู้พวกนั้นเติมเต็มความต้องการของคนทั้งสองไม่ได้สิ้นนะ ลองบอกมาสิว่าต้องการอะไร เราอยากรู้ผลึกแห่งเรเทพนะ โอ้โห ฉันว่าแล้ว ลูกค้าที่ใจป้าขนาดนี้
缶詰
เป้าหมายคงไม่ใช่ผลึกความรู้ธรรมดา 2-3 อันพวกนั้นหรอกนะ จริงไหม ใช่สรุปก็คือมึงหลอกขายพวกกูใช่ไหม <laughs> มึงหลอกขายใช่ไหมเดลิ
その情報は
แต่ว่าข่าวกรองนี้ราคาแพงมากเลยนะ
何しろ
เพราะกว่าฉันจะแอบเข้าไปในสถานที่ทำการแลกเปลี่ยนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อีกอย่างถ้ามีคนรู้ว่าฉันเป็นคนเผยแพร่ข้อมูล ต้องมีคนมาหาเรื่องฉันอีกแน่เลยอะนะ
でも
แต่ว่าพวกเราจะรู้ได้ไงว่าข่าวกรองของเธอมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ หรือจะบอกว่าทำไมเธอถึงบังเอิญมีข่าวกรองนี้อยู่ในมือได้ไงล่ะ
その情報を
เออเพราะว่าสำหรับฉันแล้ว ของมีค่าทุกอย่างก็ที่ไหวเวียนอยู่ในตลาดคือแหล่งสินค้าของฉันยังไงล่ะ ต้องใส่ใจกับการเคลื่อนไหวของสมบัติพวกนั้นอยู่ตลอดเวลา ถึงจะมีธุรกิจให้ทำมากขนาดนี้นะ เหนื่อย ยังไม่ถึง10ประโยคเลยเนี่ย
それに情報
ส่วนเรื่องที่ว่าข่าวกรองจะจริงหรือเท็จอะยิ่งไม่ต้องกังวลไปใหญ่ ฉันใช้กล้องถ่ายรูปเก็บภาพตอนทำการแลกเปลี่ยนเอาไว้ แบบนี้ไม่ว่าใครเห็นก็หาข้อกังขาไม่ได้แล้ว เสนอราคามาหน่อย ใช่สมแล้วที่เป็นลูกค้ายินดีที่ได้ซื้อขายกันนะ
代金は
ในเมื่อคุณลูกค้าจ่ายเงินไว้แล้ว งั้นก็ฟังข้อมูลนี้ให้ดีนะ เมื่อวานนี้นะผลึกความรู้แห่งทวยเทพได้ตกไปอยู่ในการครอบครองของ มิสซิสหัวหน้ากลุ่ม AAA แล้วอะนะ
ミズリさんによってアフマルの目
กลุ่ม AA เหรอ ก็คือพวก element ที่เชื่อในราชา Scarlet King พวกนั้นใช่ไหม โอ้ยแหม ดูเหมือนคุณลูกค้าก็คุ้นเคยกับพวกเขาไม่น้อยเลยนะเนี่ย
アフマルの目は
พวก AA นะ ทุ่มเทสุดกำลังเพื่อเรื่องความรู้แห่งทวยเทพอันนี้เลยอะเพราะพวกเขาเชื่อกันว่าในนั้นมีพลังของราชา Scarlet King สถิตอยู่นะ สมกับเป็นผลึกความรู้แห่งทวยเทพ มันแตกจากผลึกความรู้ที่ฉันเคยเห็นลึกลับเลย มันเป็นแสงสีแดงระยิบระยับเชียวล่ะ เสียงจะหมด
私が
บรรลุภาพที่ฉันถ่ายมา ก็เห็นผลึกความรู้แห่งทวยเทพอันนั้นชัดเจนมากเลยเหมือนกันนะ ขอดูหน่อยได้ไหม ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะโดริ แค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมีลูกค้าที่รู้จักคุณค่าของสินค้าอย่างพวกคุณเนี่ย ที่ฉันทุ่มเทไปเมื่อวานก็ไม่เสียเที่ยวแล้ว จากนี้ไปถ้ามีอะไรก็มาหาฉันได้เลยนะ
くださいま。神の缶詰知識の情報を
<sighs> จบยัง และข่าวกรองเกี่ยวกับผลึกความรู้แห่งทวยเทพมาแล้ว
まさか本当に
มันตกอยู่ในมือพวก AA จนได้อะ
当たっちゃうなんてな。アルハイゼン、情報
อาทำพวกเราเอาข้อมูลมาแล้วนะ
そうか。
งั้นเหรอเป็นยังไงบ้างล่ะ
どうだった？
อยู่ที่ AA นะ
ドリーから取引の証
เดี๋ยวรีแลกเปลี่ยนหลักฐานกับพวกเรามาแล้ว ดูนี่ดิ
ほう、はっきり取れているな。
ถ่ายซะชัดเจ๋วเลย
エルマイト旅団の取引場所に忍び込むだけで
ไม่ใช่แค่กล้าแฝงตัวเข้าไปในสถานที่ทำการแลกเปลี่ยนของกลุ่ม
至近距離に姿を隠すとは
แต่ยังไปแอบอยู่ใกล้สักขนาดนั้น ใจกล้าไม่เบาเลยนะเนี่ย
大した度胸だ。この上に映っているのが
ใช่แล้ว คนที่อยู่วันนั้นคือหัวหน้ากลุ่ม AAA ในมือของเขาก็คือผลึกความรู้สีแดงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
アヒルの目の団長ニスリ。彼の持っている独特な赤の缶詰知識。
คงจะเป็นความรู้แห่งทวยเทพนั่นแหละ
こうなると
ถ้าแบบนั้นตอนนี้คุยด้วยกำลังกับพวกเขาในอาทิตย์หน้า
来週彼らとの武力対談で
คงมีผลบังคับให้เอาออกมาใช้แล้ว
強制的に登場してもらう。
アルハイゼンがどうして
ตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกนะ ว่าทำไมอาทัมต้องยั่วยุ AAA ด้วย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือเธอแล้วใช่ไหมเนี่ย
あいつらを倒せば
พอพวกเราชนะพวกเขาก็สามารถลองเจรจากับหัวหน้าฝ่ายนั้น ให้พวกเรายืมผลึกความรู้เทพมาดูได้
お疲れ様。
ขอบคุณพวกเธอมาก
ここから何日か
ช่วง 2-3 วันที่พวกเธอไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน
休んでいる。
ฉันจะไปเตรียมตัวเหมือนกัน
その間、
ในวันที่ต้องไปเจอกับพวกเขา
俺も準備して。
เราจะมาเจอกันที่นี่ตอนบ่ายสาม
あいつらに会う日のでは、
ได้ งั้นขอตัว
お先に失礼する。
กูต้องสคริปต์วันอีกแล้วสินะ <laughs> ทำไมเสียเวลาเยอะจังวะ หลังจากนั้นก็ไปเจอเพื่อไปคุยกับกลุ่ม AA ไอ้อาธามนี่ช้าจังเลยอ่ะ ยังไม่มาอีกกันฮะอ่ะ มานู่นแล้ว
待たせたな。
ขอโทษที่ให้รอนะ
ファロス灯台の前の桟橋。
พวกเราไปที่สะพานท่าด้านบาพาคารกันเถอะ อ่ะ ไปกันเถอะ กูเดินอีกแล้วเนี่ย โอเค ที่นี่ท่าเรือสินะ
アルハイゼン。
อาทัม
まさかイカれ野郎がまた現れる。
ไม่คิดเลยนะเจ้าบ้าอย่างแกจะมาจริงๆ
この対談は
การเจรจาเป็นสิ่งที่ฉันลงขอไป
俺から要求したものだ。
ฉันยังกลัวอยู่เลยว่าแกจะผิดนัด
君たちが約束を守ってくれるかどうか心配
แต่ดูไปแล้วว่าแกก็ยังแค่ได้เหมือนกันเนี่ย
信用できる。
โอ้ยง่วงนอน
かなり盛大に迎えてもらっている。
สถานการณ์ใหญ่โตไม่เบา ฉันก็เลยพาผู้ช่วยมาด้วยไม่ถือสากันใช่ไหม
助っ人を連れてきた。
โอ้5-1เหรอ easy
助っ人？
ผู้ช่วยเหรอ
家にいたガキじゃねえ。
นี่มันเจ้าหนุ่มคนนั้นที่อยู่ในร้านอาหารนี่
イカれ野郎に助けられたから
เพราะว่าเจ้าคนที่บ้านี่มาช่วยเหลือเธอ
恩返しのつもりか？
ก็เลยมาตอบแทนเขาสินะ
いい度胸だ。
เฮ้ย ที่กล้าไม่เบานี่
そろそろ無駄話はおしまいにする。
งั้นฉันก็ยังไม่พูดอะไรมากแล้ว
お前らを魚の餌にしてやる。
พวกแกก็รอลงน้ำไปเป็นอาหารปลาก็แล้วกัน
野郎ども、
พวกเรา
かかれ！
รุยประโยคตัวร้ายอ่ะ ไง cutscene ไหม cutscene ไหมพวกเขามากันแล้วพวกเธอระวังตัวด้วยนะ cutscene ไหมเอาไหม cutscene เหรอ ทำจริง ต่อสู้กับด้วยกำลังไม่สู้เป็นคนไม่อยากใช้กำลัง
แต่มันเกินทน เพราะคนดูก็รอมานานแล้ว
เป็นคนไม่ชอบใช้กำลัง cutscene มา โถ่เว้ยเจ้าพวกสถาบัน
ボスが来てくれた。
ลูกพี่ในที่สุดก็มาสักที
あれを使ったのか。
ลูกพี่ใช้สิ่งนั้นเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ลูกพี่ เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย เฮ้ยปวดหัว โอ้ย อะไรอ่ะ ไอเดี๋ยวนะอาคาซาเป็นสีแดงว่าตะกี้เนี้ย
アーカーシャとの接続を切る。
ต้องตัดการชื่อออกกับอาคาซาเขาชุกโก ลิ้นเปี้ย สองที ไหวเปล่าวัยรุ่น
目標発見。
จับกุมทันที ใครวะเนี่ย พวกหน่วยมาตราเหรอ
公務を妨害するな、アルハイゼン書記官。
まさか、ただ救助しているだけだ。
連れて行け。
เอาตัวไป เอ้ยแอบจีของนะตะกี้นี้เห็นนะแอบจีของนะ เห็นนะ โลก ลืมฉัน เดี๋ยว มันคำพูดของใครนะเทพไม้ปะ กุศนารีอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ
一体何が起こったんだ？
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะทำไมหัวหน้าใหญ่ถึงได้กลายเป็นแบบนั้นไปซะล่ะ
急にあんな姿に。
どうやら
ดูเหมือนว่าเขาจะใช้ผลึกความรู้แห่งทวยเทพไปนะ
ああなったのは。
ที่เขากลายเป็นแบบนี้พอได้รับผลกระทบจากผลึกความรู้แห่งทวยเทพงั้นเหรอ จะว่าไปก่อนหน้านี้ ไฮพาเซียก็เคยพูดไว้นะ
それって
เธอหมายถึงเรื่องที่ตอนเหล่านักวิชาการได้รับความรู้ของ
学者たちは
อิมิซูแล้วมันบ้าขึ้นมาใช่ไหม
するって話の。
俺の知る限りでも
ตามที่ฉันรู้มา
サティアワダライフの土地が発狂したのは
เหล่านักวิชาการที่ตกอยู่ในสภาพ
かなり多い。
สเตวาดาไรเนี่ย
あいつらの様子は
สั
同じような状況に見える。
ตยาวาดาไร อ่านไม่ถูกว่ะมันต้องอ่านว่าไงวะทุกคน
どうやら
ดูเหมือนว่าผลึกความรู้แห่งโดยเทพ
神の缶詰知識は
ที่เกี่ยวข้องกับเทพไม้จริงๆสินะ
確かに神と関係があるようだ。
แต่ก็ไม่เห็นจะเหมือนกับที่ได้ยินจากข่าวลือเลย
だが本当に噂通り
ถ้าได้ครอบครองมันจะมีความรู้ของเทพเจ้าหรือว่าพลังอะไรพวกนั้น
これを所有して神の知恵や、あいつの言ってた言葉を聞いたか。
เธอได้ยินที่เจ้าหมอนั่นพูดไหม โลกลืมฉัน
世界が私を忘れてるって。
มันหมายความว่ายังไง ประโยคที่เขาพูดเหมือนสิ่งที่เคยได้ยินเลย
そいつがマハマトラに連れ
เจ้าหมอนั้นโดนเจ้าหน้าที่มาตามพาตัวไปแล้วผลึกความรู้แห่งโดยเทพที่อยู่ในมือก็ถูกทางสถาบันเอาไปแล้วเหมือนกัน
るよな。
น่าเสียดายอ่ะพลาดเป้าอีกแล้ว
近くまでも
แต่ก็คิดไม่ถึงเลยนะว่าผลึกความรู้แห่งโดยเทพจะอันตรายขนาดนั้นอ่ะ
なんて思わ
ถ้าพวกเราบังเอิญได้ลองใช้มันพวกเราอาจเป็นแบบนั้นเหมือนกันก็ได้อะ
こうなると
เรื่องมันจบลงแล้วล่ะ
もうオルモス港にとどまる理由はない。
ฉันอยู่ที่ท่าเรือนี้ต่อไปก็มีความหมายอะไรแล้ว
俺たちの協力関係も
ขอยุติความร่วมมือกับพวกเราไว้เท่านี้แล้วกัน
これで終わり。
そういえば
จะว่าไปแล้วก่อนหน้านี้มัวแต่สนใจเรื่องที่ตามหาผลึกความรู้แห่งโดยเทพ
お前に聞いてなかったんだけど、
แต่ยังไม่รู้ ไม่ได้ถามเธอเลยว่า ในเมื่อเธอเป็นคนของสถาบัน
の人間なんだろ？
เธอพอรู้วิธีขอเข้าพบท่านหญิงน้อยกุศนารีไหม
会う方法。
実のところ
บอกตามตรงว่าฉันเองก็ไม่รู้
俺にもわからない。
ท่านหญิงกุศนารีนะ
クラクサナリデンは
ดูเหมือนจะแยกออกจากระบบการปกครองของสุเมรุ
スメールのシステムの外にいる存在で、
ปกติก็แทบจะไม่รู้ถึงการมีอยู่ของเธอเลย
普段その存在すら感じられない。しかも
ยิ่งกว่านั้น
教令院には
ยังมีอัคซาที่เป็นลักษณะของปัญญาแห่งเทพเจ้าอยู่
神の知恵を象徴するアーカーシャが存在する。
เหล่านักวิชาการก็เลยไม่มีเหตุผลที่อยากจะติดต่อกับเทพด้วยตัวเอง
学者たちには自ら神。
そうなのか。
ไอ้งั้นเหรอ ท่านหญิงกุศนารีนี่ลึกลับชะมัดเลยนะเนี่ยฮะ
俺は教令院に戻るつもりだ。
อีกเดี๋ยวฉันจะกลับไปที่สถาบันแล้ว พวกเธอล่ะ
君たちはどうする？
ก็เดินทางต่อนะ
もうすぐ家臣短日だし、
รู้จากเวลาใกล้จะถึงเทศกาลซัฟเฟรัสแล้วด้วย
戻るか。
งั้นพวกเราก็กลับไปที่เมืองซูเมรุกันเถอะ
最近は
หลายวันนี้วิ่งวนไปทั่ว ไม่แน่ถ้าได้พักผ่อนสักหน่อยก็จะดีมีชีวิตชีวาเหมือนกันนะ ใช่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 ต้องการพัก ใช่ต้องการพัก
アルハイゼン。
งั้นพวกเราลากันตรงนี้ฮะ ไว้เจอกัน ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ว่าไม่ได้จบดีหรอก ถ้าขโมยแบบนั้นอะคิดว่าน่าจะใช้เหมือนกันแหละ เอาละต่อไป
これを先に処理する。
จัดการกับของสิ่งนี้ก่อน หรือว่าเขียนรายงาน ที่พวกคนใหญ่คนโตต้องการก่อนดีนะ
例のレポートを書くべきか。
เอ๊พี่ ใจเย็นอย่า คิดดีๆคิดดีๆคิดอีกรอบ เฮ้ยคนหายเมื่อกี้นี้เห็นคนหาย สำเร็จฉากที่หนึ่งมั่นควันและหมอกควันเพิ่มเมตร <sighs> ต่อไปเราไปไหนต่อไปเทศกาลต่อสินะ
名前のまだない物語。
駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。